Hello everybody เอฟ ซี ของ Title Special Channel นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นี่นี่ <laughs> มันยืนอยู่ข้างหลัง
Engaging the enemies. Enemy down.
ถอยหลังอยู่นะทำไมวะ ไม่เห็น
First blood.
โอเคครับหนึ่ง แตกหนึ่งโอเคไปต่อ อ่านะครับ ก็ขอสวัสดีครับอย่างเป็นทางการอีกรอบเนาะนะครับสำหรับ อ่าผู้ชมทางช่อง YouTube แล้วก็ผู้ติดตาม อ่า Title Special Channel นะครับ โอ้ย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 เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อื้อหือ เผลอไม่ได้เลย มีอีกไหมเนี่ย
Using first aid kit now.
First Aid แป๊บหนึ่งเกาะแตกหมดละ ไม่ทันไรเลย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ หา โอเค ใช่ไหมอะ นี่นี่นี่ได้ไหมอะ
Engaging the enemy. Engaging the enemy!
เพื่อนแย่งคิวอ่ะ
Enemy down!
เฮ้ย ไม่ขึ้น
The revived flight will arrive in one minute.
ตกลงใครได้วะ โอเค ผมไม่ได้นะตัวเนี้ย ใช่ไหมไอ้นี่มันเป็นฟีเจอร์ใหม่เปล่าเนี่ย ไอ้ที่มันจะเป็นรูปสมบัติอะไรเงี้ย ให้เราขุดนะมีเสียงปืนนะครับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า ให้เพื่อนจัดการไปนะ ผม ไปขุดสมบัติก่อน
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
มันเป็นลูกเล่นใหม่ของ ซี โอ ดี นะครับ ขุดที่นี่ จวก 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 อีได้เกาะ เกาะสามนะ เจ๋งอะ โอเค ไปต่อกันครับ จูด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 ู อยู่ไหน เฮ้ย ทางขวา หนึ่ง
Engaging the enemy.
ใส่ไปเลย
Enemy down.
น็อก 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 แป๊บหนึ่งเปลี่ยนแม็ก มีเพื่อนไหมเนี่ย ต้องระวังนะคุณผู้ชม บางทีมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ตายแล้วครับ ห้าสิบตัวแล้วได้คิวสามอยู่เลยอะ จะถึงสิบไหมวันเนี้ย ทางขวา รอแม่งเลย <laughs> รอ รอมันออกมา ต่อมาโดน โอ้โห ผมก็เกือบอ่ะนี่
Using first aid kit now.
ผมก็เกือบไป ข้างในนี่มีกล่อง มีแต่กล่องทั้ง นั้นเลย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
กล่อง ใครมันกล่องใครอ้าว เพื่อนน็อก เบอร์สี่น็อก ไกลมาก เบอร์สี่น็อกไกลมาก เบอร์หนึ่งกับเบอร์ เบอร์สามไม่ไกลนะ
The revived flight will arrive in one minute.
เอ๊ะผม เจอคนนึงอะ ข้างหน้าเนี่ย มีเครื่องบินด้วยนะครับ ข้างหน้า มันบินอยู่ข้างหน้าเลยอะ โอเค อยู่ในโดมนะ อยู่ในโดม อยู่ในโดม อืม เครื่องบิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์คนในโดมก่อนแล้วกัน อยู่ไหน เครื่องบินก็พะวง เดี๋ยว เดี๋ยวบุกไปเลยแล้วกันข้างในโดมนะครับ อ่ะแป๊บนึง เก็บกระสุนก่อน โอเค นี่ไง
Engaging the enemies.
โอเคครับ ตัวนึงนะ
Enemy down.
โอเค ไม่แน่ใจว่าบอทหรือเปล่า มีเครื่องบินอยู่ข้างนอกนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ หืม โอ้ยมันไกล ส่องไม่ได้ อื ม
The revived flight will arrive in one minute.
มีเสียงปืนอยู่ ทางด้านนี้ ดังมากเลย น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง เพื่อนเรากำลังยิงอยู่ โอเคครับ ขวา ไหนข้างหน้า นี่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 ซ้ายมือ เฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ โอเค โดน อืมโห ตายเลย ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งนะ ไปขึ้นเขาไป โอ้ไม่ทัน คุณผู้ชมต้องตามนะ ตาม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  ระวังนะ ต้องระวังนะบางที ซุ่มอยู่
Down to the last five teams.
อยู่ไหนแล้ววะ เสียงปืนดังมากคุณผู้ชม นี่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 โอ้ยไม่ มันไม่โดนนะ
Chip terminal is almost ready.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค โอเค ซ้าย
Skill chip ready for upgrade.
ซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้าย เดี๋ยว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 แป๊บนึงอืมไหนแล้ววะ เนี่ยมัน เป็น AirDrop
The safe zone is collapsing.
ไม่ใช่เป็น AirDrop พูดผิด เป็นไอ้นี่
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
นี่นี่นี่ขวามือ วิ่งอยู่ โอเคครับผมโอเคในบ้านหนึ่งตัวนะ เอาหนี โอเคครับ
Only two teams left, getting close to victory.
วิ่งหนี โอเค เราเหลืออีกตัวสุดท้าย อยู่ไหนนู่น
We have a winner.
โอเค วันนี้จบสวยงาม วันนี้เราได้ที่หนึ่งนะครับ
The last revived flight will arrive in one minute.
โอเค ถ้า ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยเนาะ แล้วก็ติดตามนะครับ ฝากติดตามช่องของ พี่เติ้ลนะครับ Title Special นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปเกมลงอีกทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้มากับเพื่อนเนาะมาสี่คนนะครับอายมาสี่คน โอเค วันนี้ก็นะครับ เฮ้ย ทำไมพี่ไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ เฮ้ย ยิง สิบเอ็ด คนเท่ากันไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะคุณผู้ชม โอเค งั้นพี่เติ้ลลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ